เน็ตไม่มีเลยเนี่ย
เอ้ย มันไม่มีเน็ตนะครับ <laughs> วันนี้จะพาลงถ้ำนะครับผม
ด้านนี้นะคะก็คือหินรูปหัวช้างค่ะที่จะเป็นหัวแล้วก็งวงค่ะนี่เป็นกากเพชรนะคะจะมีเกล็ดเพชรด้วยค่ะ
ส่วนตรงด้านนี้นะคะ จะเป็นวงปีของต้นไม้ค่ะ
หนึ่งปีจะ
งอกได้หนึ่งอย่างค่ะ
หนึ่งปีจะมีหนึ่งอย่างค่ะ เวลาเขาตัดต้นไม้ให้ออกมาก็จะเป็นวงปีแบบนี้ค่ะ ดูคนนี้สิชอบพูดแทรกถึงตลอดเลยอ่ะ น่าเบื่อ
น่าเบื่ออะไรเนี่ยอุตส่าห์ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
ว้าทำไมทิ้งลบทิ้งเลย
ลบทำไม เสียงเจ้าเจ้า
เดี๋ยวเราไปดูหินรูปดอกบัวตูมกันค่ะตูม
นี่ไงใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่อะไรนี่
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นหินเสียงกองค่ะแล้วเตรียมดูค่ะ ตรงด้านนี้นะคะก็เป็นหินรูป
เอเลี่ยน
มินเนี่ยนกำลังอ้วกอยู่ค่ะ
ครับผมครับผม
ตรงด้านนี้นะคะก็คือหินรูปดอกบัวตูมคว่ำค่ะ
ไม่เอา